สวัสดีครับกีตาร์ที่อยู่ในมือผมนะครับนะคือกีตาร์ต้องบอกว่าเป็นกีตาร์คอนเสิร์ตอีกหนึ่งตัวนะครับนะราคาไม่แรงนะครับนะแค่แสนสามเองนะครับนะตัวนี้นะครับนะ J.Godoy นะครับนะรุ่น J วัน นะครับนะรุ่น J วัน นะครับเป็นไอซีรีส์เป็นซีรีส์ตัว J เนี่ยนะครับนะก็มันจะมีอยู่มันจะมีอยู่ สาม J J หนึ่ง J สอง J สาม นะครับ J หนึ่ง ก็เป็นโครงสร้างในเป็น traditional J สอง เป็น lattice นะครับ J สาม เป็น double top นะครับนะตัวนี้เป็นโครงสร้างที่เป็นเอ่อ traditional นะครับ traditional นะครับนะอ่ะตัวนี้นะครับเป็นปีอะไรเนี่ยนะครับนะปี เดี๋ยวขอดูสองปีกัน เดี๋ยวเขามองไม่เห็นปีเดี๋ยวขอสองปีกันตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับนะต้องบอกว่าเสียงโคตรดีเลยนะครับนะตัวนี้เสียงดีมากนะครับนะเป็นกีตาร์ที่เสียงดังเสียงดีเล่นง่ายนะครับนะอ่ะก็ตัวนี้นะครับนะก็แสนสามนะครับนะก็เป็น spruce นะครับนะด้านหลังเป็นอ่า เป็น rosewood นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเคลือบแบบเขาเรียกเป็นเขาเป็นเขาเรียกเป็น พี ยู พวก high gloss อะนะครับนะมันยังไม่ใช่ French polish นะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นะครับนะก็จะดูแลง่ายนะครับนะก็นี่ตัวนี้นะครับนะ rosette ครับประจำตระกูลอ่าตระกูล J เป็น rosette แบบนี้นะครับนะเห็นปุ๊บแล้วก็เรียกว่าเห็นปุ๊บก็จำได้ปั๊บเลยนะครับนะซึ่งผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับนะเป็นกีตาร์ที่เอ่อเรียกว่า ในระดับนะครับกีตาร์ระดับแสนสามเนี่ยคือต้องบอกว่าในช่วงคนที่ซื้อกีตาร์เนี่ย คือ ถามถามผมเนี่ยนะครับนะไอ้ตัวละสองแสนจะขายเร็วกว่ามากเร็วกว่าพวกตัวละแสนกว่าบาทเพราะว่านะครับคนที่ อืมเตรียมตังมาแสนสามเนี่ยเขาเดี๋ยวเพิ่มไปสักเจ็ดหมื่นไปเอาจบสองแสนเลยดีกว่านะครับนะก็เลยเป็นแบบไอ้ช่วงกีตาร์ราคาแสนแสนต้นๆเนี่ยนะครับในกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันก็จะเรียกว่าอ่าเป็นจุดแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยจะเพิ่มตังไป สองแสนเลยหรือเปล่านะครับนะอ่ะแต่ว่านะครับแต่ว่าใครงบไม่ถึง สองแสน โอเคมีประมาณแสนต้นๆเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะครับนะ ตัวเนี้ยนะครับหนึ่งก็คือว่า playability เนี่ยมันเล่นง่ายๆเล่นง่ายเลยนะครับนะแล้วก็ เล่นคอนเสิร์ตได้นะครับนะเพราะว่ารุ่นนี้ผมเคยใช้เล่นคอนเสิร์ตแล้วนะครับนะฝรั่งมาถามว่าเฮ้ย กีตาร์อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันเสียงมันดังยังเลยนะครับนะคือผมเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยไปคู่กับ นักกีตาร์เขาใช้กีตาร์ตัวละ สามสี่ แสนนะเขาเห็นตัวนี้เฮ้ยกีตาร์ตัวละแสนทำไมผมได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรพวกนี้นะครับนะอ่ะก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่า เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับนะลูกบิดประมาณนี้นะครับนะตัวนี้ก็จะมี hard case มาให้ด้วยนะครับนะตัวนี้แสนสามนะครับนะแสนสามนะปี สองพันสิบแปด นะเสียงเปิดเต็มที่แล้วนะครับนะเสียงเปิดเต็มที่แล้วนะครับนะก็ใครสนใจนะครับตัวนี้อยู่ที่อ่าสาขาพลาซ่าลากูนนะครับมาลองได้นะครับนะมีหนึ่งตัวนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับนะมาลองดูก่อนชอบยังไงไม่ชอบยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับนะลองให้มันรู้สึกว่าเล่นแล้วมันเข้ามือถ้าหน้าตาดูอย่างนี้แล้วชอบลองมาลองเลยนะครับนะก็ตัวนี้นะครับแสนสามนะครับนะต้องบอกว่าเสียงดีเสียงดังนะครับนะคืออ่าน้องๆที่อ่าเรียนเอกดนตรีนะครับนะตัวนี้บอกบอกเลยว่าตัวจบอีกหนึ่งตัวนะครับนะเพราะว่า ผมว่าตัวเนี้ยถ้าเราไปซื้อแบบพวกเอ่อเรียกว่า maker ชื่อดังๆเนี่ยครับเพื่อนๆต้องกำเงินประมาณผมว่าเสียงอย่างนี้ต้องมีสัก สองห้าสองหกอะไรประมาณนี้ถึงจะได้เสียงประมาณขนาดนี้นะครับนะความแต่เรื่องความดังไม่ต้องห่วงตัวนี้ดังแน่นอนนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะ Joss Godoy รุ่น J วัน ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับนะใครชอบหน้าตาอย่างนี้ชอบเสียงอย่างนี้มาลองเลยนะครับนะแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับนะต้องบอกว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยนะครับนะ กีตาร์จะเริ่มขยับราคากันแล้วนะครับนะเพราะเดี๋ยวนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้นทุนมันสูงขึ้นนะครับนะก็เดี๋ยวจะเริ่มมีขยับราคาเดี๋ยวแจ้งอีกทีแล้วกันนะรีบเอาตอนนี้ก่อนนะครับนะก่อนที่จะซื้อแพงกว่านี้ต้องบอกว่าอ่าอีก ไม่ผมคิดว่าสิ้นปีนี้จะซื้อราคาแพงกว่านี้อีกเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับในคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝาก Joss Godoy J วัน ครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ